สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว การกินทุเรียนของน้องสวนจากน้องเรากันนะคะ น้องส่งมาสองสามวันแล้ว ของเพิ่ง มันเพิ่งจะมีกลิ่นหอม หอมดู หอมมาก ดูดิ สีเหลืองแบบ น่ากิน อ้าค่ะ อืม ดูดิ หวาน อร่อยมากเลย อืม เออ อยากให้ได้กินอ่ะ อยากให้ได้มัน หอมมากเลยอ่ะ เออ อืม อืม ยังไม่เห็นเม็ดเลยนะอืมทั้งไม่เห็นเม็ดเนื้อเยอะมากเลย อืม ดูดิ อืม อร่อยมาก อืม อืม มันละมุนปากเคี้ยวแบบ อืม โอ้มันอร่อยอ่ะ อ่า อืม อืม อืมอืม มันอร่อยมากจริงๆเลยถ้าถ้าอยากจะกินเนื้อเม็ดเลย ดู เม็ดก็ไม่ได้ใหญ่นะรีบรีบรีบแบนๆเลย ดู พูเดียวไม่พอนะ ขออีกอันหนึ่งขออีกเม็ดนะ อืม อืม มันอร่อย เรานี่เป็นคนชอบกินทุเรียนอยู่แล้ว อืม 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 มันอร่อยมาก อืม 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 เนาะ อืม ขอให้คำใหญ่ อืม อร่อยมากจริงๆดู อืม เด็กๆไม่เกี่ยวละ อืม อืมเห็นไหม มันอร่อย อืมดูดิ หนึ่งเม็ดสองเม็ดไม่พอ มันก็ต้องมีต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณนะคะ